สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับมินที่ดินนครนายกนะครับ อยู่ที่โครงการประตูน้ำชลพฤกษ์นะครับ วันนี้ผมก็พามา ดูที่นะครับจำนวน 1 ไร่นะครับ 3 งาน 50 ตารางวานะครับ ตารางวาละ 6,500 บาทนะครับ หรือว่า4 ล้าน 8นะครับ ต่อแปลงนะครับ สำหรับเดือนธันวานะครับ เดือนนี้เดือนธันวาก็มีโปรโมชั่นนะครับ ส่วนลด 200,000 บาท หรือว่า แถมบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลังก็ได้นะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับ ก็มาเยี่ยมชมมาดูได้นะครับ ถนนทางด้านหน้าก็จะเป็นถนนรังสิตนครนายกนะครับ ติด หน้าแปลงนะครับ ส่วนถนน ที่นี่นะครับ ที่ผมยืนอยู่นะครับ ทางเข้านะครับ ก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับ เข้าในโครงการนะครับ โครงการก็มีไฟฟ้านะครับ3 เฟสแล้วก็ น้ำประปาพร้อมนะครับ เดี๋ยวผม พาไปชม แปลงที่ว่างนะครับ ทางด้านในนะครับ ครับผมนี่ก็มาถึง แปลงแล้วครับนี่ก็คือด้านหน้าแปลง B3 นะครับ บรรยากาศดีนะครับ เราก็ ล้อมรั้วคอกม้าให้นะครับ คุณลูกค้า นี่ครับ เราก็ล้อมรั้วคอกม้าให้นะครับ ทางเราก็ ขายพร้อมการพัฒนานะครับ ถมดิน นี่นะครับ เราก็จะมีขุดบ่อให้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านหลังด้านนู้นนะครับ ทางด้านหลังแปลงนะครับ ก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ เราก็จะขุดบ่อให้นะครับ นี่ครับ มันก็จะมีบ่อนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับ ส่วนทางฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นวิวเขานะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ อย่าลืมแวะ มาเยี่ยมมาชมกันก่อนได้เลยนะครับ